สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Captain MUAL จะพา ท่านผู้ชมมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ โดยวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเครื่องบินที่จอดอยู่ด้านนอกก่อนนะครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ จะเปิด ให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ หยุดวันจันทร์ ท่านผู้ชมจะได้มารับชมได้นะครับ วันนี้เราจะพามาชมเครื่องบินที่ จอดอยู่ภายนอกกันก่อนนะเพราะว่าเราเข้าไปดูข้างในไม่ได้เครื่องบินแรกก็คือเครื่องบินตรวจการและฝึกแบบที่สิบเอ็ดครับ ตัวนี้ประจำการตั้งแต่ปีพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปดถึงสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ใครอยากรู้ว่ามีประวัติยังไงก็ ไปหาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวนซ้ายกันแล้วกัน ตัวที่สองจะเป็นเครื่องบินแบบอะไรเอ่ยตัวนี้ เอฟ แปดสิบสี่ หรือ เอฟ แปดสิบหก นะ น่าจะอยู่ที่กองบินหนึ่งนะครับตัวนี้มีรูปเสือเนี่ย ตัวนี้เรียกว่า เครื่องบินขับไล่แบบสิบเจ็ดก ประจำการปีสองห้าศูนย์ห้าถึงสองห้าหนึ่งศูนย์จะเป็น เอฟ แปดสิบหก นะครับนี่ที่เคยกิน อ่า ขอสอไปหนึ่งคนนะเครื่องนี้ ต่อไปเป็น เอฟ ห้า ครับตัวนี้ เอฟ ห้า บี เติมน้ำมันกลางอากาศได้ด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ จะชื่อบขสิบแปดค ประจำการปีสองห้าสองหนึ่งจนถึงปัจจุบัน เอฟ ห้า เอฟ เลยเนี่ย เอ้านึกว่า เอฟ ห้า บี เอฟ ห้า จริงๆมันต้องมีปืนนะ เอฟ ห้า เอฟ หนึ่งกระบอกเติมน้ำมันกลางอากาศได้ด้วย ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเครื่องบินฝึก ของฝูงบินหกศูนย์สี่ บริเวณนี้ก็จะเป็นเครื่องบินฝึกนะครับ ท่านสามารถมาเที่ยวได้นะครับพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ จะเปิดตั้งแต่วันอังคาร ถึงวันอาทิตย์ หยุดวันจันทร์นะครับ หยุดวันจันทร์หนึ่งวัน อยู่ใกล้ๆกองทัพอากาศเนี่ยครับเลยโรงพยาบาลภูมิพล มานิดนึง ส่วนเครื่องบินลำนี้ก็เป็นแบบ ยู สิบ บี ประจำการปีศูนย์หกถึงสองเก้าโอ้ ผมรับรายการมาไม่เคยเจอนะ เครื่องบินตัวนี้ แต่ตัวนี้รู้จักครับอันนี้เป็น เอ ยู ยี่สิบสาม หรือ Peacemaker นะ เคยประจำการอยู่ที่ กองบินสองด้วย เป็นเครื่อง Air Gunner นะครับ Peacemaker แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังเหลือประจำการอยู่ที่ กองบินห้าประจวบนะครับ นี่ตัวนี้ครับ เป็นขวัญใจสมัยก่อนนี้ อยู่ที่ประเทศ สงครามเวียดนามเนี่ยเรามี ที ยี่สิบแปด เป็นเครื่องบินโจมตีแบบใบพัด สุดยอดเลย ตัวนี้ ใช่ไหม ที ยี่สิบแปด ดี ครับ ประจำการปีศูนย์ห้า ถึงปีสามหนึ่งเลย ผมเคย เจอมันเป็นตัวเป็นๆนะอยู่บนแล้วตอนหลังเขาก็ย้ายไปไว้ที่ อุดรนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเครื่องบินเครื่องแรกที่ผม รับราชการแล้วก็ได้ ทำงานกับเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกเลย เขาเรียกว่าเครื่องบินแบบ เอ สามสิบเจ็ด ครับเป็นที่นั่งคู่ สองที่นั่งนะเตี้ยๆ เนี่ยระดับเอวผมเลยเห็นไหม เป็นเครื่องบินครูผมเลยนะครับเครื่องนี้ ตั้งแต่รับราชการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ทำงานกับ เครื่อง เอ สามสิบเจ็ด มีปืนตรงนี้เป็นกับเป็นปืนนะครับปืนมินิกันจะติดตรงนี้ แล้วก็ทางล่างก็จะมีแผงระเบิด ส่วนปลายนี้ไม่ใช่ลูกระเบิดนะครับอันนี้เป็นแทงน้ำมัน ก็ ประจำการจนถึง ปีไหนผมจำไม่ได้ละ เขาย้ายไปที่ อุบลแล้วก็ไปปลดประจำการที่ กองบินยี่สิบเอ็ดนะครับจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องที่กองทัพอากาศไทยสร้างครับ ชื่อ อาร์ ที เอ เอฟ ห้า บทอ ห้า นะ ปีสองเจ็ดถึงสองแปด นะครับวันนี้ ตกไปหลายเครื่องแล้วเหมือนกัน นักบินเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นเครื่องบินฝึกครับ ตัวเพิ่งซื้อมาแล้วเนี่ยตัวนี้ ผมว่าซื้อมาประมาณปีสามศูนย์หรือไงเนี่ย สามสี่นะ นี่ครับ พี ซี ไนน์ ตัวนี้นะครับเรียกว่า พี ซี ไนน์ ใช้สำหรับฝึกนักบิน ของโรงเรียนการบิน กำแพงแสนนะครับจะสังเกตว่าถ้าเครื่องบินฝึกเนี่ยจะมีสีส้มๆ จะได้มองเห็นชัด ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่ทอได้สร้างเหมือนกันนะ สร้างเป็น เอฟ ที หกร้อย เป็น ตั้งแต่ปีสามสิบถึงสามสิบแปดครับ นี่เราก็สร้างเองขึ้นมา ส่วนตัวนี้ขวามือนี่เป็นของโรงเรียนการบินหมดเลย นะที่เขาเรียกชิคเก้นหรือเปล่าตัวนี้ ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ ตัวต่อมาอันนี้เป็นเครื่องบินแบบ ที สามสิบเจ็ด นะครับ คล้ายๆกับ เอ สามสิบเจ็ด แต่เครื่องนี้เป็นเครื่องฝึก ของโรงเรียนการบินเป็นนักบินฝึกขั้นปลาย ตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์สี่ นะ จนถึงปี สองห้าสามเก้า นะครับ เป็นเครื่องบินฝึก เคยชนกันวันกองทัพอากาศด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับ ที่เป็นเครื่องบินฝึก ที่เอามาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ ชื่ออะไรเนี่ยบฟเก้า ประจำการปี สี่ สองสี่เก้าสาม ถึง สองห้าสามสอง โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้ my god ประจำการได้นานมากเลย แล้วตัวนี้ครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ชื่อของเขาก็คือดาโกต้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดิ ดาโกต้าตามปกติเขาเปิดให้เข้าชมได้ด้วยนะ วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยไม่ได้ดู ใครเคยเห็นล้อเครื่องบินบ้างไหม ล้อใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่เป็นล้อของดาโกต้านะครับ นะครับ เราใช้มาตั้งแต่ปีสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ใหญ่มากนะ แล้วก็ในช่วงสงครามเวียดนามหรือ กรณีปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เราใช้เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องสำหรับเขาเรียก air gunner นะติดปืน ไปไล่ปราบปรามผู้ไม่หวังดีต่อชาตินะครับ ตอนนั้น ใช้มาจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะ แต่เขาไป modify แล้ว เป็น บี ที หกสิบเจ็ด เครื่องนี้ก็เอามาตั้งโชว์ไว้เนี่ยครับ ช่วงเวลาเปิดให้บริการ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่ง รับน้ำหนักได้ไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อรอบนะครับ ห้ามนำอาหารนี่เป็นข้อปฏิบัติสำหรับเครื่องดาโกต้าเครื่องนี้นะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างใหญ่เป็นเครื่องบินลำเลียงด้วย เครื่องนี้ ที่ดูใต้ปีกนะใหญ่ไหมครับ นักบินสองคนนะ นั่งอยู่หน้าเนี่ย ใช้ล้อหน้าในการ landing นะครับ ในการเอาลงพื้นเนี่ยล้อหน้าจะเป็นลงก่อน บินยากเครื่องนี้ ผมเคยเล่นเกมแล้ว แล้วก็ตัวรองสุดท้ายครับตัวนี้ ของกองบินสี่เลย ฝูงบิน สี่ศูนย์สาม หรือ สี่สาม เนี่ย เขาชื่อ เอฟ แปดสิบหก เอฟ ครับ ตัวนี้ เอฟ แปดสิบหก เอฟ นะ เวลาเร่งรอบเครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้ายืนตรงนี้เรียบร้อยครับ หายวับไปกับตานะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตรงนี้ เครื่องอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวตัวนู้นเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องฝึกครับ Lockheed อาร์ ที สามสิบสาม เอ ตัวนี้เป็น สาม ที สามสิบสาม ครับ ปี สองสี่เก้าแปด ถึง สองห้าสามแปด นักบินขับไล่อ่ะจะต้องจบ จากเครื่องบินนี้ก่อนนะ ถึงจะไปบิน เอฟ ห้า ได้สมัยก่อนเนี่ย เนี่ยครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศที่ผมเอามาให้ชมนะครับ ยังมีอีกเยอะครับ เดี๋ยววันหลังจะเอามาลงให้ดูใหม่ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Captain MUAL ด้วยนะครับ สวัสดีครับ